สวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดทงหน้า ของพ่อวิไสเนาะพี่น้องตามฮอดถึง หน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะเรียกพ่อวิไส ให้วิ่งเก้าล่างเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องจับคู่บ่เขาจับคู่ให้09เม็ดเดียวโคโลบ่เขา อยู่บ่อยู่พี่น้องคนยางงงๆจ้ะคน โอ้สาพอเพิ่นนำเต็มสามีหอดปลาโลคอกยิ้มๆอยู่ โอ้แสดงว่ามันบ่ออกสาตัวนี้ป่านี่ ตีสังกะสีไว้ โอ้ฝนตกกัด เขาคือบ่เขาคืองามแต่พ่อบ่มีหอดหญ้า ฮะ เขาอีเตี้ยบ่นี่ โอ้บ่มีหญ้ามันก็ถือว่างามตัวนี้ หญ้าบ่หลายแหม ฮอดสิบ่มีมันต้น มีก็บ่หลาย
มาบ่ได้
มาผู้เดียวพ่อ
ได้มา
มาแต่เฮียนพอแต้มล่ะ
ตัวบ่แก้มมานำ
โอ้ยเพิ่นบ่มาแล้ว บ่เฮ็ดให้เบิ่งสูตรนั่นน่ะ
เอาสู้กันยังให้เบิ่งอยู่คือเก่าจ้ะ
งวดเบิ่งหนึงหั่น
ก็เก่าอยู่กลางกันดิ บนก็สองอยู่กลางกันดิ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ลางหั่นเข้าอยู่เลขวิ่งเก้าน่ะ
เก่าดิ
เก้านั่นเข้าอยู่
มันสองวันเลขบนนั่นดิ
เลขบน
ก็ไปซื้อสองเก้าหลายๆ
บ่เข้า
สมมติว่าเอามาสองหลายๆนั่นบ่ เขาก็เรียกเก้าใส่จังซี่นะซื้อสองเก้ากับศูนย์เก้าเลขมันหั่น ไปจังนี้
แต่เลขวิ่งพ่อให้วิ่งเก้าล่างเข้าอยู่เลขวิ่งเข้าอยู่
เลขวิ่งเขา
แต่ว่าพ่อจับคู่ให้ผม09ตัวเดียวเงิน
นั่นศูนย์เก้ากับสองเก้าแล้วเอาสองว่าเขายกมือขึ้นสองนิ้วแล้วเห็นบ่
เก้าเก้าก็
แล้วสองใส่
เก้าก็อยู่หลักหน่วยพร้อม เก้าก็มาหลักหน่วยพร้อม
มันเจ๊ก็อยู่ท้ายเก่าดิ รอบนี้
โอ้เจ็ดก็อยู่หลักหน่วยอีก เอาพ่อเฮ็ดสูตรในเบิ่งนำเนี่ย
โอ้ยไม่เฮ็ดจังได้สุดฮะ
เฮ็ดไว้รอด เฮ็ดไว้รอดเฮ็ดรอดให้ PFC เพิ่นจับเอา
ชุ่ม เขาจับบ่หันชุ่มนี่
โอ้ยบ่รู้จักแล้วเนาะ FC ว่าวางไดมี FC มีแต่ว่าเลขวิ่งเขาซื่อ
เขาบ่เสียเรื่องเนาะ
ครับเพราะว่าผู้เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็วิ่งเอา
ติ
ผู้เขาเจ้ามีเงินคือจังน้ำมันเฮานี่ก็บ่มีไผวิ่งแล้ว
บ่มีผู้วิ่ง
ทุนบ่หลาย แต่ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อผู้ละใบสองใบพอได้ลุ้นพอได้ฟังซื่อ พ่อไปเฮ็ดใส่ล่างเอาจังจับคู่ใส่บนก็ได้ซั่น
บ่บนบ่จับเด้อ
โอ้ยบนก็เฮ็ดนำพ่อ
บ่บนบ่เขาเศร้าเฮ็ดไปเสียเวลาเสียแล้วก็เสียเฮาขึ้นหน้าขึ้นหลัง
อันนี้เฮ็ดตารางให้ตารางกันบ่พ่อ
เฮ็ดล่างมันสิเป็นรวงเป็นบุญกันเนี่ยเสียเด้อ
ให้ FC เพิ่นเอาบนล่างเอาเนาะ
เดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดเอาเด้อ
เด่นที่7
บ้านนี้สิให้บ่หลายตัวดิสิให้ล่างเอาดิ
อันนี้ให้ล่างเลยเห็นบ่พ่อ
ให้ล่างเลยบ้านนี้
ล่อเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
เอาล้อยังก็เบิ่งเอาตัวล่าง
<laughs> ล่าง หนังสือผู้เฒ่าโบราณบ่คือยังบ่คือกัน07 27
27 07แต่ว่า ตัว37นี่ตัวรองมันเด้อ
ตัว47เป็นไปบ่ได้บ่พ่อมันขี้หัวกันอยู่นี่
เป็นได้แต่ว่าบ่มันบ่ไหวเหมือนกัน
ตัว
ให้หนักสองตัว
เน้นสองตัว
ให้เล่นสองตัว
ถ้าวิ่งก็วิ่ง7เนาะพ่อเนาะ
ตัวหนัก
แล้วพ่อผมเขียนเอาไหม ผมเขียนเอาไหม
บนนี่มัน
ใช่พ่อ เอาบนเอาจักคู่ก็ได้ตัวพ่อ
บนมันเข่าหนึ่ง หนึ่งนี่เบิ่งแล้วบ่มา
แม่นบ่หนึ่งบ่มา
บ นหันเล่นให้เล่นตัวนี้เด้อ
บน
ให้เล่นตัวนี้เด้อ
ให้ โอ้บนนี่ให้วิ่ง3บ่
ให้เล่นตัวนี้เด้อ เอาสามเป็นหลักสิบเด้อ
โอ้3เป็นหลัก10
เขียนเอา
โอ้แต่ว่าเลขวิ่งนี่ให้วิ่ง7บ่
บ้านนี้ ให้วิ่งเจ็ดล่าง
วิ่ง7ล่าง
อย่ามาเป็นบนนี่ตัวนี้
ครับ
บ้านนี้ตัว4 ตัว43กับตัว45นี่ให้เล่นบน
แต่ว่าพ่อบ่เขียนลงกันบ่
บ่
ให้ FC เพิ่นจับเอา
ก็จับเอา มันตัว07กับตัว 27
อันนี้คือล่าง
ตัว27กับตัว07วิ่ง
ล่างนี่วิ่ง7เนาะพ่อเนาะ
วิ่งเจ็ดให้วิ่งเจ็ด เอาเจ็ดให้ไว้ท้ายอย่าเป็นหลักสิบดิ
ครับ 7นี่ให้เป็นหลักหน่วย
ให้เป็นอยู่ท้าย
เป็น10นี่ให้อยู่ท้าย
อยู่ท้าย บ้านนี้บนนั่น ให้เรียนเท่าตัวสู้กับครูว่า
เอาจักคู่พ่อบน
บนสองโข มี
เดี๋ยวบนผมเขียนก็ได้ เอาบน
มันมี34 35เท่านั้น ถ้าเรียนเท่านั้น มันถือก็ถืองามแท้ดิ
กับบนนี่พ่อให้วิ่งตัวไหนบน
วิ่งสาม
โอ้บนวิ่งสาม
วิ่งสาม
โอ้ บนวิ่งสาม
ไปหามาจากไหนเนี่ยดิ
มันมาไปมาหลายหม่องพ่อกระจับคู่บนมีสามสี่บ่พ่อ สามสี่หรือสี่สาม
3 3 4กับ3 5ให้จับซะไม่จับหลาย
อืม สาม สามสี่สามหาคือบน
บ้านนี้เรียกเขาขายถ้าเบิ่งแล้วเขาจะกันนะดิ
กันตัวสามหานี่
เขาจะกันทั้งตัวเจ็ดทั้งตัวสามแต่เบิ่งบ่เสีย
อืม ส่วนล่างนี่คือ
ให้วิ่งเจ็ด
ล่างนี่07เดี๋ยวผมเขียนใหม่
07
07 27
27ตัว3 7ตัวร่อง ตัว3กับ7มันบ่ใครมามกันดิ
73ตัวกันตัวร่อง
ตัวกัน ตัวให้เรียนนั่นให้เรียน07กับ27
เนาะพี่น้องฟังพ่อเพิ่นบอกน้ำเด้อ
ให้เรียนคือว่าน่ะเด้อ
พ่อให้ไปใส่ไปทากง่ายกว่าเดี๋ยวนี้
บ่แล้วต้มกาแฟ กินกาแฟกัน
อืม
กินคอไปละเฮ็ด
กินแล้วครับ
ว่ากินแกงก็ไม่อยู่ว่า
<laughs>
ทางหญ้า เนี่ยมันหกคักถึงบกเขาเลยทางเล่นไปมือละ
อืม
ขั้นเลยเขือไปสั่นละ
ขยันเนาะพ่อ
มวยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเนาะ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับแล้วเอาพระได้เขียนวันที่อยู่
บ่ได้แค่วันที่ที่บ่
เพิ่นได้เขียนวันที่
สิไปซื้อวันที่ได้บ่ซื้อวันที่16วัน
16
ออกวันอังคารซั่นนี่เพชรเอ้ย
ครับ
ที่วันเฮาเรียนพร้อมกัน
อ่ะ ตัวเลขติดสามก็คือ39แล้วพ่อมาแห้ง
เอ้
แม่น
แต่เบิ่งเด้อหามีสามมันสิเป็นเฮาบ่ ได้เงินพร้อมบ่ได้เฮ็ดมันธรรมดาเด้อบัดนี้
ครับ
อันมีสามมันฮู้เลยเขาถือเลยบนดิ
อืม บนครับบนคันมีสามต่ำโป้เล่นบ่
เออ
35นี่
มานอนอยู่นี่
เอา
ฝันคักอยู่นี่เฮ็ด
โอ้ฝันเหรอพ่อ
อันนอนอยู่น้ำมันถือกันดิ
โอ้
เอ้า
เอ้า
นั่นน้ำ
พ่อมาฝันพ่อมานอนตอนเมื่อคืนนี่บ่
บ่ได้สามคืนเลยดิ
ครับเอาพ่อมานอนอยู่นี่สามคืนล่ะ
สามคืนเลยดิ
ป๊าดเดี๋ยวก่อนสิเบิ่งตัวเลขกันพ่อฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังแหน่
เป็นสามหาตัวเดียวเฮ้ย
35ตัวเดียว ป๊าดพ่อฝันว่าจังไดคือให้ซื้อ35ตัวเดียว
บ่ขวัญว่ายังไงแล้วผู้ชายสามคนพาไปพูน
อืม
ไปหาวัดว่าซั่นวัดเก่าว่าซั่น
อืม
มันว่า ไปมันก็บ่มีหยังดอก หูเมียขึ้นมา ผู้ชายก็สามสามก็สามละห้าก็ห้าละก็ซื้อ35ตัวเดียวเนาะ
เออผู้ชายน้ำหาน้ำหก
บ่ว่าบ่มีหกหรอก
บ่มีหกจี
เอา35เลย
สามหาตัวเดียวนี่
เรียกบน35 34ห้วย
ครับ เออ3534นั่นนี่
35 34รอบนี้รอบสิได้เงิน
รอบนี้พ่อมั่นใจเห็นบ่ว่าสิได้เงิน
นั่นนั่น นั่นนั่น
ครับบ่เป็นหยังพ่อ เอาพ่อเพิ่นว่าฝันดี มานอนอยู่หน้า3 คืนแล้วคันมานอนอยู่หน้านี่เรียกกี่เข่าเลยเนาะพ่อ
โอ้ย
ว่ามันคักอยู่บ่
ว่ามันคักเติบแล้ว คือว่าอะไรเด้
เอาพ่อคือเอามาให้ผมหลายแต่กาแฟที่พ่อหนึง
เอ้ามือเดียวกาแฟหันโดนบ่ว่า
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ บนนี่วิ่ง3บนนี่วิ่ง3จับคู่กับ3 4 3 5พ่อเพิ่นว่าฝันดี จัดหนักๆ3 5 5 3กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลายมือพ่อ
กลับกะกลับกันถึงกัดไปหันลากลับนั่น
ครับ แต่ว่าพ่อก็ว่า3ที่อยู่หลัก10บ่ เว้ยกลับตัวน้ำแล้วพ่อเลขสองคู่หนึ่ง
ของครู
ล่างก็แค่สามคู่
ตัวนี้ก็กลับเด้อ ชื่อไว้เด้ตัวละ2-3 หมื่นเลยเด้เลข
โอ้ ล่างนี่วิ่ง7จับคู่0 7 2 7 3 7นี่เป็นตัวกันเป็นตัวร่อง ตัวเน้นคือ07กับ27เด้อพี่น้องเด้อนี่ลายมือพ่อเพิ่นตัวเดียวกันแล้วไม่เขียนไหม ตัวเดียวกัน พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่าน
หลักร้อยมันคือเป็นนั่นตัวสี่
หลักร้อยสี่บ่
ตัวนี้
โอ้หลักร้อยคือสี่
แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อเลขสามตัวเด้
แต่ว่าสามตัวพันได้จัดดิ
บ่ซื้อแต่สองตัวไว้ เบิด 360 บาท
ห่วย เขียนลง FC เพีย FC เพิ่นมักขอเลขสามตัวถ้ามันถือสามตัวมันหลดเต็มทงเต็มไทยไป
<laughs> มันโซให้รู้สิ
สี่แม่นอยู่ครับ4 3 5เอา
งามบ่ไหว
โอ้ยงามเลขพี่เรียกน้องแล้วมันมาอยู่เดี๋ยวนี้
ไม่ว่าไปสายตายมันดอก
เลขพี่เรียกน้องแล้วพ่อมันมาอยู่เดี๋ยวนี้
มาสังเกตแล้วเลขตัวสามเนี่ยมันคือว่าไป
เอาพี่น้องมีฮอดสามตัว4 3 5เด้อพี่น้องเด้อ
เล
เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
ขบน
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
มันมาเป็นสามนี่มันเป็น3 4 3 5มันก็ถือที่เลขไป บานนี้ เลขกัน03นี่มันมาเป็น07กับ27นี่มันก็แล้วอยู่แล้ว ก็ไปก็มา
เอาตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับผ่าน
บ่หนึ่งจะว่าบ่ไม่เก่าอย่ามาหากันบอกกันตัว
เออเอากับมันมีเด้บาดนี้มันมีเก่า
มันมีก็ว่า
พ่อเว้าเต็มปากเลยคันเลขกันเลขล่างบ่มีเก่าบ่ต้องมาหากัน
บ่ต้องมามันจะเป็นเสียปัญหาเด้
โอ้ยพ่อประกาศกันโป้งๆไว้ว่าซั่นพากันทายกันว่าซั่นหาซ่องหกซ่อง
ยีนายมาว่าอะไรไม่ยิ่ง
บ่ครับบ่มาครับบ่มา
เขากินเหล้าดีไหม
บ่ครับเพิ่นบ่ได้มาครับ
เราก็กินกันไม่ได้เสียสิ
ครับอ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆครับผมให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาไว้
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
กาแฟกินจุมันสีมันก่อน